สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รัก รัฐบาลได้กำหนดให้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ได้เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ ทรงเป็นประธานและทรงอภิปรายเรื่องปัญหาการใช้คำไทย ร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิ ณ คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า และได้พระราชทานแนวพระราชดำริ ให้คนไทยรักษาและใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องเหมาะสม แสดงถึงพระปรีชาสามารถ และความสนพระราชหฤทัย ห่วงใยในภาษาไทย ภาษาถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของมนุษยชาติ เป็นเครื่องมือสื่อสารเพื่อให้ทราบถึงวัตถุประสงค์และสร้างความเข้าใจอันดีต่อกัน ประเทศของเรามีภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ ทั้งภาษาพูดและภาษาเขียน ควรค่าแก่ความภาคภูมิใจ อักษรไทยถือกำเนิดขึ้นในสมัยสุโขทัยเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก โดยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มีรูปแบบและเอกลักษณ์เป็นของตนเอง ปรากฏเป็นหลักฐานคือศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ซึ่งได้รับยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกความทรงจำแห่งโลก เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นการประกาศเกียรติภูมิของประเทศไทยบนเวทีโลก ทั้งนี้อักษรและภาษาไทยมีพัฒนาการมาเป็นลำดับจนถึงปัจจุบัน การใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องทั้งภาษาพูดและภาษาเขียน จึงเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่จะรักษาไว้ซึ่งมรดกสำคัญของชาติที่บรรพบุรุษได้คิดค้นและรักษาสืบต่อมา เนื่องในโอกาสที่วันภาษาไทยแห่งชาติเวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ดิฉันขอเชิญชวนให้เยาวชนและประชาชนชาวไทยร่วมกันอนุรักษ์การใช้ภาษาไทย ส่งเสริมการเรียนรู้ และนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม มีความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ความเป็นไทย และร่วมทำรงรักษาภาษาไทยเพื่อสืบทอดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติสืบไป สวัสดีค่ะ